สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคมค่ะ บริษัทญี่ปุ่นใหญ่ๆตกลงปรับขึ้นค่าจ้าง ห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ เติบโตสูงสุดในรอบ สามสิบสาม ปี บี โอ เจ เคยผูกเงื่อนไขการปรับนโยบายไว้กับค่าจ้าง ดังนั้นนักลงทุนจึงคาดหมายกันอย่างกว้างขวางว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นอาจตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปีอังคารนี้เลยค่ะ นิกกิ สองสองห้า บวกแรงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ตลาดดูคล้ายทำใจได้แล้วว่าดอกเบี้ยจะขึ้น เยนอ่อนค่า ดอลลาร์เยนมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ยิวพันธบัตรสหรัฐพุ่ง ดอลลาร์ rebound ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว หลังข้อมูลเงินเฟ้อสหรัฐทั้ง ซี พี ไอ และ พี พี ไอ กุมภาพันธ์ออกมาสูงเกินคาด ยู เอส Tips สิบ ปีพุ่งทดสอบ สองเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ผ่าน เช้านี้อยู่แถว หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ รอผลประชุมเฟดกลางสัปดาห์ค่ะ ส่วน บิตคอยน์ ร่วงลงเกิน ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ปรับฐานผ่านจุดโลช่วงสุดสัปดาห์ต่ำกว่า หกหมื่นห้าพัน เหรียญเล็กน้อย แล้ว rebound ขึ้นมาเหนือ หกหมื่นเจ็ดพัน เหรียญเช้านี้ เรายังคงซื้อสะสมต่อเนื่อง เค ที Blockchain และ เค ที Mining ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหกจุดศูนย์สี่ จุด ลบ ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับลงตามตลาดเอเชียรับแรงขายทำกำไร โดยเฉพาะตลาดหุ้นญี่ปุ่น เนื่องจากจะมีการประชุมของ บี โอ เจ วันที่ สิบเก้า มีนาคม เช่นเดียวกับเฟดประชุมกลางสัปดาห์นี้ ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยสิบหก ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ สามสิบห้าบาทแปดสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ระหว่างวันเงินบาทยังไร้ปัจจัยใหม่ เป็นไปตามแรงซื้อขายระหว่างวัน เช่นเดียวกับสกุลเงินในภูมิภาคที่เคลื่อนไหวนิ่งๆ ส่วนฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบ โดยถูกกดดันจากการเทขายหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีตามการร่วงลงของหุ้นในกลุ่มเดียวกันกับที่ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวันพฤหัส อย่างไรก็ดีค่ะ หุ้นบริษัทน้ำมันช่วยพยุงตลาดไว้ โดยได้อานิสงส์จากการปรับตัวขึ้นของสัญญาน้ำมันดิบสหรัฐที่พุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ สี่ เดือน นิกิปิดไปที่ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดจุดหกสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวก ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของจีนในวันจันทร์นี้ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันห้าสิบสี่จุดหกสี่ จุด บวก ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันศุกร์นำโดยหุ้นขนาดใหญ่ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีซึ่งเคยหนุนตลาดทะยานขึ้นในปีนี้ ขณะที่นักลงทุนพิจารณาแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยก่อนการประชุมของเฟดในสัปดาห์นี้ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า จุด ลบ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันศุกร์ เนื่องจากนักลงทุนมีความกังวลมากขึ้นว่าเฟดอาจชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ย แต่หุ้น telecom ที่ปรับตัวแข็งแกร่งได้ช่วยลดช่วงติดลบในตลาด ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสามห้า จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็ นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบหกจุดหกห้า จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่สอง จุด ลบ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังจากการเปิดเผยข้อมูลหลายชุดที่แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังคงทรงตัวและอ่อนแอเล็กน้อย ซึ่งจะทำให้เฟดสามารถคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงได้นานขึ้น หรือลดจำนวนการปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่วางแผนไว้ในปีนี้ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวอร์ซัสตลาดนิวยอร์กปิดลดลงในวันศุกร์ลงไป ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบเอ็ดดอลลาร์สี่เซนต์ต่อบาร์เรล จากแรงขายทำกำไรหลังราคาพุ่งทะลุระดับ แปดสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน แต่ราคาน้ำมันยังคงปรับตัวขึ้นในรอบสัปดาห์ โดยได้แรงหนุนจากอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นจากโรงกลั่นน้ำมันของสหรัฐ หลังจากเสร็จสิ้นการซ่อมบำรุงตามแผน ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบห้า ดอลลาร์สามสิบสี่เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนในฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลดลงในวันศุกร์ โดยถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลดอลลาร์หลังตลาดคาดว่าเฟดอาจตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงต่อไปอีก หลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อสูงเกินคาด สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนเมษายน ลบ ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ห้าสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ